สยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ 1345 กับภาพเก่าเล่าเรื่อง วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว ถ่ายโดยจอห์นทอมสันในปีพ.ศ. 2408 ซึ่งอยู่ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 แสดงให้เห็นถึงซุ้มทวารทางเข้าพระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ซึ่งได้ปรากฏภาพของข้าราชบริพารกำลังกราบไหว้อยู่หน้าซุ้มทวารกลาง ซึ่งเป็นทวารที่เข้าได้เฉพาะพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์เท่านั้น ผนังด้านนอกประดับประดาด้วยลายปูนปั้นนูนต่ำ ปิดทองและประดับกระจกอย่างปราณีต ส่วนบานทวารทั้งหมดตกแต่งด้วยมุกฝีมือปราณีต จากสมัยช่างรัชกาลที่ 1 ขณะที่ต่างหินที่ปรากฏเห็นอยู่ในภาพนั้นนำเข้าจากประเทศจีนตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3 นอกจากนี้ยังมีรูปปั้นยุโรป2ชิ้นที่ปรากฏในภาพ เป็นผลงานของช่างจากชาวฝรั่งเศส ซึ่งปัจจุบัน